สวัสดีครับที่ไร่เกษตรอินทรีย์ไร่อภิรัชวังน้ำเย็นนะครับ วันนี้ มาปลูกชะอมนะครับ ตอนนี้ชำชะอมไว้ ระยะหนึ่งแล้วนี่ครับต้นกล้าชะอมที่ชำไว้ นำ ทีมปลูกโดยน้องบิ๊กนะครับ นี่ครับน้องบิ๊กหาน้องบิ๊กทักทายหน่อย น้องบิ๊กทักทายหน่อยเร็ว น้องบิ๊กปลูกไปกี่ต้นแล้วน้องบิ๊ก
8 ต้นแล้วครับ
8 ต้นปลูกยากไหมครับ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ
ยากที่สุดตอนไหนเอ่ย
ตอนขุดครับ
ตอนขุดหลุมใช่ไหม อ๋อระวังพุ่มแตกแล้วระวังพุ่มแตกเห็นไหม ดู นอนลงไปใหม่นอนลงไปใหม่ ตอนนี้เอาตอนนอนไปใหม่ฉีกก้นถุงให้ถึงฉีกให้นั้นให้ลึกแล้วก็อุ้มก้นถุงขึ้นมา มันนั้นพุ่มแตก ถ้าพุ่มแตกแล้วต้นไม้โอกาสที่จะรอดก็จะยาก เอามีดกรีดดิถ้ามันฉีกไม่ออกเอามีดกรีด ครับนี่น้องบิ๊กนะครับ เยี่ยมมากปลูกต้นไม้พยายามอย่าให้พุ่มแตกนะครับ นี่ครับฝีมือน้องบิ๊ก ตอนนี้น้องบิ๊กอายุกี่ขวบ
10ครับ
10 ขวบโอ้โห เก่งมากนะครับปลูกต้นไม้อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่มาปลูกต้นไม้
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง หาชอบไหม อ๋อ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝีมือของน้องบิ๊กอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราปลูกโดยไม่ใช้สารนะครับที่ไร่นี้ ครับ เกษตรอินทรีย์ไร่อภิรัชนะครับ เดี๋ยวขอลงมือช่วยน้องบิ๊กก่อน นะครับว่าน้องบิ๊กวันนี้ตั้งใจปลูกกี่ต้นน้องบิ๊ก
34ครับ
34 ต้นนั่นก็คือ2 แถวนะครับ น้องบิ๊กตั้งใจไว้นะครับดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่าครับ อ้าวฝากติดตามดูนะครับ อ้าวมีอะไรสวัสดีไหมกล่าวสวัสดีผู้ติดตามหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
โอเค ครับ สวัสดีครับ